ป่าคำชะโนด รูปแบบใหม่ วันนี้ป้าเอกับดาบมาที่คำชะโนด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ Madam Sri อยู่ที่คำชะโนด ตอนนี้เราอยู่ที่คำชะโนดนะคะ เรากำลังเดินเข้าไป จริงๆแล้วพี่มาหลายครั้ง แล้วก็เป็นลูกหลานปู่ย่า เพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่นะคะ ตอนเด็กๆก็จำได้มาประมาณสองครั้ง โตขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง รวมแล้วก็ประมาณสามสี่ครั้ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง มีความแบบว่า ขนลุกนิดนึงนะคะ ไม่รู้ได้ยินเสียงพี่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้เป็นทางไปต้นมะเดื่อยักษ์ คลังปู่ คลังทรัพย์สินของปู่ย่า ตรงเนี้ย ตรงนี้พลังงานดีมากๆเลย เดี๋ยวป้าจะพาดับไป พาดับไป นี่เห็นไหม ดาวเห็นต้นไม้
ต้นนี้ใหญ่สุด
ใช่ ราก รากต้นไม้เยอะ ใหญ่มาก ข้างในมีต้นมะเดื่อยักษ์ปะ ไปต้นมะเดื่อกัน ดับหันมาสิ ไป เดินเลยข้างใน เดี๋ยวป้าพาไป เดี๋ยวเราจะไป ตรงจุดบริเวณที่มีต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ เป็นต้นที่มีพลังงานดีมากๆ คอยเป็นคนจังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างแดนดิน คอยมานี่ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เข้ามาทุกครั้ง รู้สึกขนลุกทุกครั้ง ที่ได้มา เป็นอะไรที่ดีมากๆเดี๋ยว ไปเดิน เมื่อกี้เราไปไหว้ต้นมะเดื่อยักษ์ คลังสมบัติของปู่ย่า ดามนี่ไง นี่ไงมะเดื่อ นี่ไง ลูกมะเดื่อป่า
ทำไมมันมาตรงนี้
นี่ไงต้นใหญ่มาก เดินลอดต้นมะเดื่อ รูปต้นมะเดื่อ รูปถึงไหมดับ เออ นี่ไง โชคดีโชคดีใช่
ทำไมมันโคตรลื่นเลย
ไป โชคดี โชคดีนะคะ ไป เราเมื่อกี้เราอยู่ ลอดต้นมะเดื่อยักษ์ แต่ก่อนเมื่อกี้ เมื่อก่อนไปทางเนี้ยไปได้นะคะ เขาไม่ให้ไปแล้ว ข้างใน
กระรอก
เห็นกระรอกเหรอ
ลอก
ไหน
หน้าเห็นหางไม่สีน้ำตาลมันขยับ
โอ้ยนั่นไง นู่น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 
กระรอก
ใช่ เห็นกระรอกด้วย
ดาบหันไป
ไปรับ นี่เลยเดิน นี่เดินทางเนี้ย เดินไป ไม่ต้องวิ่งดิ อยู่เฉยๆ วิ่ง ล่วงลงไปข้างล่างเลยทำไงเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ดูทางด้วยนะ
ดูอยู่
อันเนี้ยต้นมะเดื่อ ตอนนี้พี่ Madam Sri นะคะ อยู่ที่คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่คำชะโนดกันนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สี่ห้าหก แล้วแหละ <laughs> จริงๆ ตั้งแต่เด็กยันโตเราก็มาบ่อยมากๆ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะ แล้วก็บรรยากาศของป่าคำชะโนดก็จะเปลี่ยนไปจาก เมื่อก่อนสมัยเราเด็กๆ ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ตามยุคตามสมัยเนาะ เขาปรับให้เข้ากับยุคสมัย สมัยก่อนจำได้ว่าจะไม่มี อ่า เขาเรียกอะไร ก็จะไม่มี ลานจอดรถ แล้วก็รถ มีจอดรถบ้าง แต่จอดรถได้ ไม่ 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 ไม่กว้างขวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า วิธีเดินเข้ามาเราก็จะไม่ เราก็เป็นเหมือนเดิมแหละ เหมือนสมัยก่อนไอ้จากปาก ปากทางอะ ที่เป็นรูปปั้นของพญานาคอะ เราเดินเข้ามาก็จะคล้ายๆเหมือนเดิม ทุกอย่างเลยด้านในคล้ายๆเหมือนเดิม แต่ว่าบรรยากาศที่เปลี่ยนไปก็คือด้านนอก บริเวณด้านนอกนะคะ ทางเข้าด้านนอกก็จะเปลี่ยนไปเนาะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ แล้วก็นี่มากับใครก็ไม่รู้ คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครหน้าเป็นแบน ก็จะเป็นหลานชาย หน้าเหมือนกันมากเลย หน้าเหมือนกันเลย ทีนี้เมื่อกี้เราไปไหว้ต้นมะเดื่อ คลังสมบัติของปู่ย่ามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เดิน รอบๆบริเวณก็จะเป็นแบบ สะพานไม้ เดินได้โดยรอบเลยก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้นะคะ ยาวไปจนถึงฝั่งนู้นจากจุดเริ่มต้น เดินอ้อมมาเรื่อยๆก็แล้วเราก็จะไปสู่จุดเริ่มต้นที่เราเดินเข้ามาเหมือนเมื่อกี้เลย ทำไมเราไม่พูดภาษาอีสานวะ เออ โอเคปะ เดี๋ยวเราเดินต่อออกเดินทางกันต่อ กับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะทุกคนข้างในก็จะมีกระรอกแล้วก็มีต้นมะเดื่อยักษ์ ต้นมะเดื่อก็จะเยอะเป็นพิเศษ ต้นไม้ก็จะสูงสูง ต้นสูงสูงบริเวณแล้วก็มีต้นไม้บางส่วนที่เป็นหนามเนาะบรรยากาศก็เหมือนเดิมเหมือนสมัยเด็กๆตอนที่เรามาทุกประการเลย แต่แตกต่างกันที่บรรยากาศของผู้คน ค่ะ ห้ามหยิบ ทีเนี้ยเดี๋ยว
มีหนามด้วยเหรอ
มีหนามสิ
หนามมันใหญ่มาก
นี่ไงรากไม้ เอ่อน่าเป็นต้นมะเดื่อแหละใช่ปะไม่รู้ <laughs> แต่รากเบลเลอร์เลยอะ นี
ใหญ่จริ่งอุ้ยหนาม
เห็นราก กระโดดลงไปไม่ได้นะหนามทิ่มเท้า ไม่ได้เลย
กี่กิโลละ
เราเดินมาไม่กี่กิโล แต่เรากำลังจะเดินไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สองร้อยหกสิบเมตร ไป
เมื่อกี้นี่เราลืมกดกดนะ เราลืมกดอัดอะเมื่อกี้เล่าอะขนลุกแล้วลืมกดอัดอะ ไม่รู้อะ แปลก อยากบอกว่าไม่ต้องวิ่งนะ พี่ Madam Sri เป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะ แต่ว่าอำเภอมันเป็นอำเภอรอยต่อระหว่างจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านดุงกับอำเภอสว่างแดนดินเป็นรอยต่อของจังหวัดแล้วก็เป็นรอยต่อของอำเภอด้วยนะคะ ทีเนี้ย ตำนานความเป็นป่าคำชะโนดเนี่ยเราได้ยินตั้งแต่ เล็กจนโตมา แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่ เขาเล่าถ่ายทอดกันมาหลายๆยุคหลายสมัยนะ ตั้งแต่เราเล็กจนโตเราก็จะรู้ว่าบรรยากาศของป่าคำชะโนดเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แต่บรรยากาศด้านในก็เหมือนเหมือนเดิมตั้งเหมือนเหมือนเดิมตั้งแต่เหมือนตอนที่เรายังเด็กๆนั่นแหละ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศ ลานจอดรถเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีผู้คน หลั่งไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ส่วนด้านในบริเวณด้านในก็จะ มีต้นไม้ที่เขาไม่เคยตัดต้นไม้เลย ต้นไม้ต้นไม้ที่นี่ก็จะ
อย่าเจ็บ
คล้ายๆกับ เดี๋ยวก่อน คล้ายๆกับ คือเขาตาย ตาย เขาเรียกว่าอะไร ผุพังไปตามธรรมชาติอะ โดยที่ไม่มีคนตัด นี่อย่าไปจับดิเดี๋ยวโดน
จับเบาๆ
เดี๋ยว แล้วก็เขาเขาเหมือนแบบ ต้นไม้ที่มัน เสียชีวิตเองไปตามธรรมชาติ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เออ นั่นแหละเนาะ ทีเนี้ย ตอนนี้เราเดินมาที่ถึงที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ เดี๋ยว
แต่
เดินไป ตรงนี้ ตรงนี้ น้ำมาตรงนี้ น้ำมาดูบ่อน้ำ นี่ไง
มันติดอะไร
ทุกวันนี้เขาห้ามโยนเหรียญลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก่อนน้ำใสเราเห็นเหรียญเยอะมากเลย เหรียญที่อยู่ในบ่อเนี่ยเยอะมากเลย สมัยก่อน
ไปแล้ว
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วดูน้ำก่อน น้ำไม่ได้ใสเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนน้ำใสมองเห็นข้างล่าง แล้วก็เห็นเหรียญเต็มบ่อไปหมดเลย ดับ ตอนป้าเด็กๆป้ามา แต่ทุกวันนี้ไม่สามารถ แล้วเขาก็ห้ามโยนเหรียญโยนไม่ได้นะคะทุกคน โยนไม่ได้เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ ตอนเด็กๆไม่มีแบบนี้นะ
มี
ไม่มี
มีตังประเทศอื่นด้วย
โอเค ต่างประเทศอื่น
หมายถึงมีตังประเทศอื่น รับหญิง
หยอดตู้บริจาคเหรียญไปหยอดตู้นี่ เชื่อป่ะ หยอดเลยนั่นไง
หยอดที่ไหนอะ
ช่องใช่
เนี่ย
ใช่ หยอดเลย อืม เดี๋ยวป้าหยอดด้วย นี่แหละ สุดท้ายเราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น
สาธุ กายวาจาจิตา อาหังวันทา นาคาธิปุรี
ดามานี่มา
วิสุโธ วิสุทธิเทวา อุทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ
ดับ
เชมิ
มานี่
ทุติยปิ กายวาจาจิตา อาหังวันทา นาคาธิปุรี วิสุทโธ วิสุทธิเทวา อุทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ เช มิ นามาลายปัจจัย ขอน้อม
ตอนนี้เรา เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าไปไหว้ปู่ย่า ขอพรแล้วก็ขอพร ที่โคนต้นมะเดื่อ ยักษ์ คลังสมบัติของปู่ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำไมคลิปนี้ฉันต้องพูดภาษาไทยด้วยปกติฉันจะพูดภาษาท้องถิ่นแต่เราจะกลับกันแล้วนะคะ นี่ทางเดินตรงนี้สวยมากเลย ป่าคำชะโนด รูปแบบใหม่ แตกต่างกันมากเลยกับสมัยตอนเราเด็กๆนะ มันจะไม่เหมือนฟีลบรรยากาศแบบ ที่มีมนต์ขลังเหมือนสมัยก่อนที่เรายังเด็กก็จะเปลี่ยนไป แต่ด้านในก็ยังเหมือนเดิม แต่ก็ก็จะปรับให้เข้ากับเหมือนปรับให้เข้ากับยุค เข้ากับสมัยเนาะ ตอบโจทย์ความศรัทธาของ พี่น้องประชาชน <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ เนาะโอเค
เข้ามาแล้ว
อุ้ยตกใจหมด